กฤตภัทร เขื่อนคำนายภานุพล กิติคำรณ รองผู้จัดการใหญ่ฝ่ายขายบริการและอะไหล่นายวีรพงษ์ ธนากิจจานนท์ผู้อำนวยการยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมพร้อมผู้บริหารระดับสูงบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดพา ไอเดีย กฤตภัทร เขื่อนคำเข้าพบดร.ก้องสรรกฎยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.โดยการสนับสนุน ไอเดีย กฤตภัทร เขื่อนคำนักแข่งดาวรุ่งในสังกัดยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมภายใต้โครงการยามาฮ่า Road to the World Class ที่กำลังสร้างผลงานอย่างโดดเด่นในการแข่งขันยามาฮ่า อาร์ สาม Blue Crew European สองพันยี่สิบสาม ลงลุยศึกการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก โมโต จี พี สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศไทยในรายการ All Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสาม ที่สนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์ในรุ่นโมโต สาม สำหรับการเข้าพบผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยในครั้งนี้ ดร.ก้องสรรกฎยอดมณีร่วมส่งกำลังใจ และสนับสนุน ไอเดีย กฤตภัทร เขื่อนคำและยามาฮ่าอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพร่างกาย วิทยาศาสตร์การกีฬาและจิตวิทยาการกีฬาให้พร้อมสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในการแข่งขันครั้งนี้ โดยการเข้าพบผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยในครั้งนี้มีขึ้นณอาคารเฉลิมพระเกียรติ การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากเมื่อเร็วๆนี้